สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับค่ำคืนวันพฤหัสบดีก็เดี๋ยว preview ในลีกยุโรปในยูโรปาลีกและก็คอนเฟอเรนซ์ลีกวันนี้เลือกเกมบราก้ากับลินคอนมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับเกมแรกเนี่ยขาดลอยไปแล้วบราก้าบุกไปชนะลินคอนที่บ้านของลินคอนใน สี่ศูนย์ นะครับจะเล่นกันตีสองตรงนะครับเหมือนเดิม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับอย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับพูดคุยข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามเข้ามาแชร์ทัศนะก็สามารถติดตามได้ตามหน้าจอเลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ เช็คความพร้อมคร่าวๆของทั้งคู่อย่างที่เรียนไปเกมแรกเนี่ยทางด้านบราก้าบุกไปชนะทีมลินคอนทีมจากยิบลอต้าสี่ประตูต่อศูนย์ ชื่อชั้นฟุตบอลค่อนข้างห่างกันอยู่พอสมควรนะครับลินคอนถ้าเทียบกับบราก้าแล้วโดยเฉพาะการที่มาเยือนที่โปรตุเกสนี่ต้องบอกว่างานหินแบบสุดๆเลยก็เชื่อว่าบราก้าเองจุดเด่นในฟุตบอลยุโรปถ้าเจอทีมไม่ได้ใหญ่มากเจอทีมขนาดเดียวกันหรือทีมที่เป็นรองเนี่ยเวลาเล่นในบ้านจะค่อนข้างจะเหนือกว่านะครับเกมรุกก็ยังมีตัวเก่าอย่างทางด้านริคาโดฮอต้ามีนาบาโรมีทางด้าน ซาลาซามาติเนสตรงกลางก็มีตัวเก่าอย่างเจ้ามูรินโญ่นะครับมีทางด้านกอบี้อ่ะแล้วก็ทางด้านดอกเกเลสนะครับในรับก็จะใช้ทางด้านเดียกิเต้เป็นแกนหลักครับก็คงจะ rotation ในบางตำแหน่งแต่ก็คงจะไม่ได้ถึงขนาดใช้ตัวสำรองอ่าครบทุกตำแหน่งนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆการเล่นในบ้านของตัวเองก็เพื่อจะเรียกความมั่นใจก็อาจจะมีการ rotation บ้างแต่ด้วยชื่อชั้นฟุตบอลที่มันค่อนข้างห่างนะครับฉะนั้นวันนี้บราก้าเองผมก็เชื่อว่าระบบฟุตบอลดีกว่าชื่อชั้นตัวนักเตะแล้วก็ลีกก็ค่อนข้างแข็งแกร่งก็น่าจะชนะทางด้านลินคอนได้แบบสบายๆนะครับประตูแรกมาเร็วอาจจะขาดลอยเหมือนเกมแรกก็ได้นะเกมแรก สี่ศูนย์ เกมสองก็ก็น่าจะถล่มได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ซื้อใจเกมในบ้านของบราก้าน่าจะถล่มลินคอนไปได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งรายการผมไปที่ศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นะครับม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับจะ เปิดบ้านเจอกับทางด้าน โปลิเซียนะครับเกมแรกนะฟิออชนะมาได้ก่อน สามศูนย์ เหมือนกันครับวันนี้ฟิออถ้าเล่นในลีกลีกของคอนเฟอเรนซ์ค่อนข้างจะเหนือกว่าทีมอื่นๆเยอะอยู่พอสมควรอ่ะกลับมาเล่นที่ฟลอเรนซ์ก็น่าจะเดินหน้าบุกใส่ทางด้านโปลิเซียเหมือนเดิมนะครับวันนี้เนี่ยทีมใหญ่ที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยก็อาจจะดูดูโหดหน่อยนะครับต้องยิงกันเยอะหน่อยอ่ะสองคู่ค่ำคืนพฤหัสนะครับชอบสองทีมเจ้าบ้านสองรายการถ้าเป็นยูโรปาลีกชอบบราก้าถ้าเป็นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ชอบไปที่ฟิออเรนติน่านะครับแฟนบอลอย่าลืมนะครับเข้ามาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ข่าวคราวฟุตบอลแล้วก็รวมไปถึงการสอบถามแล้วเข้ามาแชร์ทัศนะกันได้นะครับตามหน้าจอเลยวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมครับ วันนี้เข้าสู่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมแล้วนะครับ วันพฤหัสบดีแบบนี้ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ของถ้วยเล็กกันบ้าง ในเวลาหนึ่งนาฬิกาเหมือนเดิมก็จะเป็นราโยบายากาโนทีมดังจากลาลิกาสเปน เจอกับเนมานทีมเล็กๆจากลีกเบลารุส นัดแรกราโยไปผ่อนแล้วก็ใช้ตัวหลักน้อย บุกไปเอาชนะเนมานแบบเบาๆนะครับพอเป็นน้ำจิ้มหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าเฉือนมาก่อนนะครับไม่ต้องไปลงทุนลงแรงอะไรมากมายแล้วพอกลับมาเล่นในบ้านวันนี้เนี่ยก็จะได้เห็นความจริงจังต่อหน้าแฟนบอลตัวเองแล้วมันมีความหมายครับเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในฤดูกาลปกติเนี่ยตอนที่ราโยรู้ว่าตัวเองได้โควต้าคอนเฟอเรนซ์เนี่ยโห นักเตะแล้วก็แฟนบอลดีใจมากนะครับมันเป็นทีมเล็กๆที่พอได้เล่นฟุตบอลยุโรปแล้วมันเป็นอะไรที่สำคัญวันนี้มันจะเป็นบรรยากาศที่ดีกับการเล่นในบ้านตัวเองด้วยแล้วถ้าบทสรุปวันนี้จบสวยๆได้เข้ารอบคอนเฟอเรนซ์เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่สโมสรและก็แฟนบอลต้องการผมเชื่อว่าวันนี้ราโยครับจะใส่ความจริงจังความเต็มที่ไม่เหมือนนัดก่อนวันนี้ก็คงเป็นวันที่บุก เหนือกว่าเนมาน แล้วก็อาจจะเอาชนะไปได้แบบสวยสดงดงามนะครับแล้วก็จะผ่านเข้าสู่รอบ league phase หรือว่าการแข่งขันจริงของฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จนะครับเพราะว่าในระดับ top three top five เนี่ย ราโยก็ถูกยกว่าเป็นตัวเต็งจำนวนนั้นเหมือนกันเพราะว่าอย่างน้อยๆมาจากลีกใหญ่นะครับวันนี้จะชนะเนมานนะครับได้แบบสบายๆครับนั่นคือพรีวิวทั้งหมดครับของฟุตบอลวันนี้แล้วในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ เจอกันทุกวันช่องนี้นะครับ กับช่องกูรูฟุตบอลผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ก็ติดตามผ่านทาง TikTok ตรงนี้กันได้นะครับ แล้วก็ นอกเหนือจากผมแล้วเนี่ยนะครับที่คลิปวิเคราะห์วิจารณ์ลงทุกวันอยู่แล้วทางช่องนี้เนี่ยนะครับ ก็ ฝากด้วยแล้วกันฮะกับทีมงานของช่อง บอลวันนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นทีมงานนะครับ นอกเหนือจากผมแล้วก็จะมีกูรูฟุตบอลชื่อดังอีกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงทีมงานที่เตรียมข้อมูลนะครับ ทั้งเรื่องของตัวเลขสถิติความเคลื่อนไหวรายละเอียดนะครับ ตัวผู้เล่นนะครับ เตรียมพร้อมรอสำหรับคอฟุตบอลทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามกันนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดตามผ่านทางช่องทาง TikTok ก็ได้นะครับพิมพ์แบรนด์ของช่องบอลวันนี้ภาษาไทยได้เลยนะครับบอลวันนี้นะครับก็ หาติดตามกันได้หรือว่าจะแอดไลน์เข้ากลุ่มเข้ามาผ่านทางไลน์แอดนะครับที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ก็ได้นะครับไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม นะครับมาค่ำคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับเซลบุคาเรสต์กับอับเบอร์ดีนผมว่า บอลสกอตแลนด์มันไม่ดีอ่ะนะครับส่วนเซลบุคาเรสต์โรมาเนียก็ยังไม่ใช่ว่า ชั่วโมงนี้ไม่ใช่ว่าดีมากแต่ว่า ผมว่ายังไงยุโรปตะวันออกมันก็ดูดีกว่านะนิดนึงแล้วก็เอาละข้อสำคัญคือเซอุเล่นในบ้านอย่างไรเสียเนี่ยควรจะต้องชนะให้ได้ก่อนนะครับเอ่อแต่ว่าประเด็นคือ ยูรี่คิสซอตินะครับสุนัขตัวหลักของเซอัวในติดโทษแบนเกมนี้ลงไม่ได้ครับก็จะขยับทางด้านของจอร์จี้บิลิเกียนะครับที่เป็นคู่หูเล่นหน้าต่ำเนี่ยขึ้นมายืนหน้าเป้าแล้วก็อัลฟอเรนตานาเซ่นะครับลงมาเป็น playmaker แทนนะครับส่วนอาเบอร์ดีนนะครับมีนักเตะที่พอรู้จักหรือว่าคุ้นหูคาดหวังก็จะมีหน้าเป้าอย่างคูซินิเยงกี้นะครับไอ้ตัวนี้เล่นเคยเล่นมาหลายลีกแล้วแล้วก็จะมีพวกอาดิลอัลชิเซ่นะครับตัวรุกนะครับห้องเครื่องเป็น playmaker อีกหนึ่งคนแต่ภาพรวมก็ผมว่าไม่แข่งทั้งคู่นะครับแต่ก็มาเจอกันเองก็มีโอกาสที่จะได้เข้ารอบไปหนึ่งทีมนะ เลือกเจ้าบ้านเซอูบุคาเรสต์ก่อนดีกว่าครับน่าจะเป็นฝ่ายเฉือนชนะทางด้านของอาเบอร์ดีนได้หรืออาจจะมากกว่าหนึ่งด้วยซ้ำนะครับเพื่อตุนความได้เปรียบก่อนที่จะเรียกว่าบินข้ามไปทางตะวันตกบุกไปเยือนสกอตแลนด์ต่อไปครับผมว่าเซอูบุคาเรสต์ชนะได้ในบ้านครับคลิปนี้ฝากไว้สองคู่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ